ไม้กอเดียวเราสามารถกินได้ตลอดปี ว้าว เตรียมทำหน่อไม้ดองกัน ใส่เกลือลงไป คนซาวให้เกลือเข้ากับเนื้อ เติมน้ำซาวข้าว ข้าวเหนียวข้าวเจ้าแม่
เหนียว
น้ำซาวข้าวเหนียวข้าวเจ้าใช้ได้ไหมฮะ
ได้
ข้าวเจ้าก็ได้นะคะ เติมน้ำซาวข้าวลงไป เติมทำไมเหรอคะ
มันเปรี้ยว
เติมให้มันเปรี้ยวไวนะคะ ให้มันส้มไว เดี๋ยวเราจะอัดขวดกันนะคะ เก็บไว้ได้นานหลายปีเลย เติมน้ำเปล่าลงไปนะคะ เราจะได้น้ำเยอะนิดนึงเวลาเราอัดขวด มันท่วมหน่อไม้นะคะ หน่อไม้จะไม่ดำ หน่อไม้จะขาวจั๊วะเลย นี่ไม่ต้องกลัวหน่อไม้หักแตกนะคะ ผ่านการแช่น้ำเปล่ามา แล้วก็ซาวเกลือเมื่อกี้ หน่อไม้จะนิ่มมาก อืม หนึ่งขวดนี่หนึ่งหม้อพอดีเลยค่ะ อ่า เราเติมน้ำลงไปในขวดด้วยนะคะ ให้น้ำท่วมหน่อไม้นะคะ หน่อไม้จะไม่ดำ หน่อไม้จะขาวเหมือนเดิมเลย นี่เราก็เสร็จแล้วหนึ่งขวด หน่อไม้กี่หน่อนะแม่
ห้า
ห้าหน่อ หน่อไม้ห้าหน่อดูเราจะได้กี่ขวดนะคะ ใช้เวลานานไหมกว่ามันจะกินได้นะคะ เร็วสุดเท่าไหร่คะ
สาม
สามเดือนเร็วสุด เปรี้ยวยังคะเนี่ย สามเดือน
เปรี้ยว
เปรี้ยวแล้ว ใส่น้ำซาวข้าวไปเขาเรียกว่าหน่อไม้ดอ ส้มหน่อไม้ดอ หมายถึงว่ามันเปรี้ยวไวนะคะ
เปรี้ยวไว
แล้วก็ภาคใต้เขาเรียกหน่อไม้ออรอ <laughs> ภาคอีสานเขาว่าหน่อไม้เคียว หน่อไม้ดอ อันนี้ความเห็นส่วนตัวนะคะ เรามาดูกันได้กี่ขวด หน่อไม้ห้าหน่อ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด แปดขวดกับอีกหนึ่งขวดเล็ก อืม